สองบน ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม ช่อง ห้องที่ ช่องใหม่ครับผม พอดีไว้ช่องเก่าของบางกันรถบัสแต่งมันบินนะครับ ก็ เลย มาเริ่มต้นใหม่เป็น ep หนึ่งในช่องนี้ครับ มันจะเป็นยังไงครับ ก็ลองตามมาดูได้เลยครับ ก็ เข้ากรุงครับบ้านนอกเข้ากรุง ก็ดูเกินครับ อืม เดี๋ยว ไปซอยวันดีกันแน่ครับ ชนต้นไม้ <laughs> อ่า มีคนโบก อ่า ไปครับผม ทางตันครับตาเนี้ยเออทางตัน จะเอาคันอื่นมาเล่นด้วยครับ วันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มสักหน่อยครับ เพราะว่า อี พี หนึ่งช่องนั้นหาย ช่องหายครับ ตอนนั้นผม เล่น เดี่ยวครับ ตอนนี้ผมจะเล่นคู่ครับ ทำ ไปธุรกิจครับผม เดี๋ยวเราไปดูตอนต่อไปกันเลยครับ เริ่มมาสัญญาณวันนี้ก็ เตรียมจะไปขับรถตู้ครับ ก็เป็นรถตู้แต่งนะของทู ทูโมบายครับทูโมบายนี้ก็ มีส่งสร้างกล่องเสียงครับ วันนี้ผมมาติด Wi-Fi ที่ ที่ ครับก็ มาครับเจอกันนะครับก็ ว่า บ้านของอาร์ติสครับแต่ตอนนี้ประตู เมื่อกี้ก็ อ่าไม่มีเสียง เพราะว่า วัน วันอังคารแล้วผม นะครับไปต่อครับ ไปทางไหน ก็ โอ้ย บ้านเลย ไม่เป็นไร ก็ มารับจ้างครับผม ก่อน มาไป โอ้ยหนอ <laughs> ลงอันนี้ซื้อ มาเต็มคาราเบลสิวะ เว้ย ไอ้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  ไอ้ เอา นี่ครับ มาที่ มาเต้นน้ำเต้าครับ เฮ้ยขอพักก่อนนะครับ พอจะถึงบ้าน พอถึงที่หมายเดี๋ยวผมจะ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปครับ ผมจะขอตัดต่อนิดนึงครับเดี๋ยวมันจะยาว อ่าถึงบ้านคุณลูกค้าแล้วครับ ถึงนี้ต้องเปิดประตู รถตู้ไอโมบาย เอา เปิดได้ข้างเดียว อ๋อหนึ่ง สอง เอา ประตูสามจะเปิดตรงไหนล่ะเนี่ย อ๋อ มันจะรวมกัน แป๊บนึงนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่มีใครนั่งหน้าด้วยก็ ส่วนใหญ่จะนั่งข้างหลังครับ เพราะว่าเอาอุปกรณ์ เอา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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ประตูปิด จะเปิดเลื่อนกับประตูหน้าครับผม ต้องเปิดประตูข้างไปเลยลืมโอโต้ด้วย เลยครับผมก็ มาช่องแรกครับ ช่องแรก วันนี้ก็มาติดตั้งเน็ตทรูครับอยู่บ้านของ บ้านจัดสรรนะครับผม เอ้ยไม่ใช่บ้าน บ้านของรถบัสครับผม อ่า ก็จะเผื่อได้มาพักแรม อ่า อ่า ก็หมดภารกิจแล้วครับ ก็ลูกค้าปลื้มใจแล้วครับ มีเน็ตบ้างก็ อ่า นะ ผม อ่า ก็ ไปรถไปคันต่อไปแล้วครับ มาครับผมก็ วันนี้มาส่งวัสดุครับผมก็ ที่จะส่ง ที่ไม่ได้เกี่ยว โอ้โอ้ รถมากันแบบไม่ขาดสายครับวันนี้ก็ ไม่ขาดสาย ส่งของส่งของ เดี๋ยวให้ส่งของ บ้านนะ คำชะโนดผีจ้าง จริงครับ โอ้ย บัก บักภาค โอ้ยนอ ชนกูเสีย เอาเลยครับ ก็ ไป วัสดุต่อกันครับ อ่า ก็จะบ้าน ก็ วันนี้ส่งให้โรงแรมก่อนนะครับ ก็ เพราะว่าที่นี่มีโรงแรมด้วย ได้แล้วครับ ของไม่ไม่เน่านะครับ ผมก็ส่งจาก Shopee ก็ ต้องเสียเงินปลายทางครับ อ่า อันนี้ก็คือ ส่งอุปกรณ์การซ่อมรถครับ ก็ ไม่ว่าจะยางอะไรก็ตามก็เอาไปส่งครับ ก็ รถนะครับ ก็ งั้นเราไปส่งกันเถอะครับ นี่ครับทางเข้าโรงแรม โฮสเทลของเราครับ มาถึงแล้วครับ แล้วก็ส่งพัสดุ แล้วก็ มาถึงเซเว่นนะครับ ขับไปกัน ถนนนี้ก็กว้างนะครับ มีหลายเลนมากเลย แต่เสียดายไม่มีไอ้พวกรถ เอ เอ ก็ดีครับ อ่า ก็ ตอนนี้ก็ถึงจุดหมายแล้วครับ โอ้ย อ่า เรื่องน้ำเป็นเลย ฉันเซลเป็นเจ้าของ มีนามว่าอีขมี นี่ เขมรจนเจ็บใจเลยแหละครับ ส่วนไอ้เซลเป็นเขมรเนี่ย มันมีนามว่าเขมรจะขนาดไหนครับบ้านกันนั่ง <laughs> โคตรตลกเลยครับเพลงเนี้ย โอ้ เพลงเขมรแท้ครับ เดี๋ยว ไปชมตอนส่งของกันเถอะครับ ก็สำหรับคืนนี้ ขอให้ ทุกคนนอนหลับเต็มอิ่มนะครับ ก็ตอนนี้ผมเล่นประมาณ สองสี่ทุ่มครับตอนนี้ ก็ได้เวลาที่ทุกคนต้องนอนแล้วครับ ก็ เล่นปกติถ้าจะเล่นก็สี่ทุ่มนี่แหละครับ ช่วงเย็นๆนะครับ ถ้าไปเวลาไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย ก็ นะครับ ก็ถึงโฮสเทลเรียบร้อยครับ ไป อ่าตอนนี้ก็ถึงโฮสเทลเป็นที่เรียบร้อยครับ วันนี้ก็มาส่งพัสดุเรียบร้อย มาส่งพัสดุ แล้วก็เปิดท้าย เปิดหลังด้วยครับ ส่งพัสดุปกติไม่เปิดหลังครับ ปกติเปิดแค่ตู้ครับ พวกรถไปรษณีย์อะไรเงี้ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ ทุกคนนอนหลับเต็มอิ่มกันแบบจุกๆไปเลยนะครับ แบบไม่อยากตื่นตอนเช้าก็ ต้องผมต้องลาแล้วล่ะครับ ขอบคุณท่านผู้ชม ที่มารับชมด้วยครับ ขอบคุณครับ